ในอนิเมะซีซั่นสองตอนที่สองนะคะ มีฉากที่เมาเมากำลังจิบชามะลิอยู่ที่ห้องครัว แล้วจินชิก็เข้ามา เมาเมาเองก็บอกว่าที่เนี่ยมันไม่เหมาะกับท่านจินชินะ จินชิก็บอกไม่เราขอดื่มชาด้วย เมาเมาก็บอกว่าชามะลิเนี่ย มันมีผลทำให้เสื่อมสมรรถภาพของเพศชายนะ อันนี้คือแกล้ง แล้วเมาเมาก็รู้ว่ารู้สึกว่าอุ้ยพูดแรงไปก็เลยวิ่งไปหยิบขนมมาให้ท่านจินชิ จินชิเองเขาก็ เอ่อ เหมือนกับมองถ้วยชาของเมาเมา แล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดไปตรงที่จินชิบอกเมาเมาว่าไม่อยู่แล้วไปแล้วแต่ว่าภาพของถ้วยชาก็มีปริมาณน้ำชาที่ลดลง เพื่อนๆในโซเชียลเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะท่านจินชิเป็นคนจิบชานี้ไป เออไม่รู้กระหายน้ำมาจากไหนนะคะแต่ เรามองว่า เป็นไปได้นะเพราะว่าการกระทำดังกล่าวเหมือนเป็นการ แกล้งแหย่เมาเมาต่อว่าเออนี่ไงฉัน ก็จิบชาเธอได้เหมือนกันนะเออ แล้วก็ฉันไม่เชื่อหรอกว่าที่เธอพูดอะว่าทำให้แบบเป็นหมันน่ะ เออไม่เชื่อเนี่ยไงฉันก็จิบแล้วไงไม่ไม่เป็นหมันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกในนึงนะเราว่ามันคล้ายๆกับการที่จินชิ กล้าที่จะก้าวเข้ามาในพื้นที่ของเมาเมาแล้วอะแล้วก็เหมือนกับเริ่มเปิดไพ่ว่าจะจีบแล้วนะผู้หญิงคนนี้ <laughs>